หลังจากที่เราทำแพทเทิร์นเสร็จ เราก็มาตัดผ้า เพื่อนๆ ใช้แพทเทิร์นวางกับผ้าแบบนี้จ้ะ ชุดจิตรลดา ผ้าถุงสำเร็จ จิตรลดา นี่คือชิ้นหน้า ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี่คือขอบเอว ไม่ใช่ขอบเอว ตรงชิ้นส่วนของเอว จุดของเอว มันจะมีการพับผ้ากันอย่างที่เพื่อนๆเห็น ตอนนี้เราเอากระดาษแพทเทิร์นออกแล้ว ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ ชายผ้าถุง ตรงนี้เป็นรอยพับ พับเกย พับเข้ามาถึงข้างใน ตรงนี้ก็คือ ตรงที่ป้ายข้างตัว ตรงนี้คือเอวที่เราจะใส่ขอบ เราจะมีการกิ้งเพื่อให้ เอาไว้เย็บเกล็ด ตามแพทเทิร์นที่เห็นต้นคลิป นี่คือชิ้นหน้า ถ้าเพื่อนๆมีผ้า ถ้าลูกค้าตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็เพื่อนๆก็จะเกยได้เยอะขนาดนี้ แต่ถ้าลูกค้าตัวใหญ่มาก ผ้าก็จะไม่มีเกยเยอะขนาดนี้ ก็จะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าป้ายน้อยเกินไป นี่คือชิ้นหลังจ้ะเพื่อนๆ ทบผ้าจ้ะ ทบผ้ากลางตัวชิ้นหลัง เอวจ้ะ เพื่อนๆเวลาตัดผ้าเหลือริมผ้าไว้ด้วยนะ เพื่อนๆ ตรงนี้เป็นผ้าที่เราไม่ต้องทำแพทเทิร์นออกมา เพราะเราขีดไว้ที่ในแพทเทิร์น แผ่นเต็มของชิ้นหน้าแล้ว แล้วเราก็พับผ้า พับแบบที่เห็นนี่นะจ๊ะ พอพับได้แล้วเราก็ค่อยๆแกะแพทเทิร์นออกแล้วก็รีด รีดให้มันเป็นรอย
มันตรวจได้ไม่หมดเว้ยเจ๊บางคนมันไม่ยอมออกมาตรวจมันหลบ
ตรงนี้เราเย็บ เป็นชิ้นป้ายข้างใน ตรงนี้คือแผ่นที่พับเข้ามาในตัว จากนี่มาถึงนี่ แล้วเราก็เย็บมาหยุดไว้แค่นี้ ของเราหยุดไว้ที่สะโพก เย็บมาถึงนี่ก็กดย้ำแล้วก็เย็บถอยมานี่ เพื่อยึดผ้าตัวนี้ไม่ให้แตก แล้วพอถึงตรงนี้เราก็ปรับได้ให้มันหลวมมันห่าง แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเดินมาจนถึงชายผ้า ตรงนี้ไม่ใช่อะไรเพื่อเอาไว้แบบเดี๋ยวเราก็เลาะออกแค่นั้นเอง เวลาเราเย็บเป็นตัวเขาจะได้ไม่ เปิด เพื่อนๆดู ตรงนี้ไว้นะ ตรงนี้ยังไม่ได้เย็บเกล็ด เดี๋ยวพอเย็บเสร็จ พอเราเย็บเสร็จแล้วเราออกมาอย่างนี้ก็เป็นหน้าตาของผ้าถุงนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีรอยพับตรงนี้ ตรงนี้ที่หยุดเข้าไว้ อยู่ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวตรงนี้ถ้าเราเย็บเป็นผ้าถุงเสร็จเราจะเปิดเส้นด้ายออกก็จะเป็นเหมือน ผ้าที่เปิดขึ้นได้